สวัสดีครับ ผมชื่อเชนลวันนี้ผมจะมาการเล่นปาร์ตี้อัปเดตใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่าครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งจะเป็นไง ไปดูเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ในหน้าล็อบบี้ของเกมนะครับ ก็ทำการเข้าปาร์ตี้อัปเดตตรงนี้ครับ ตรง ที่ตรงนี้ครับอ่าเป็นรูปโป่งเนี่ย ขอเลยขอเดียวครับ ขอเดียว ผมไม่อยากวุ่นวายครับ มันไม่มีให้เลือกคนเดียวด้วยกดเป็น อ่ะนี้ไปแล้วกันห้าคน ก็ในระหว่างนี้ภาวนาอย่าให้ใครเข้ามาครับเอาละครับ มันก็จะมีเขียนอยู่ในตอนหน้าโหลดเกม ตอนหน้าเข้าเกมว่า คุณฟื้นฟูอัตโนมัติทุกวันอาจจะหมายถึงฮิวเลือดได้ทุกวันแบบครับ แล้วก็กิจกรรมตลกและอะไรไม่มีฟรีอาจจะหมายความว่าแจกเพชรฟรีครับ โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วอย่างแรกผมเจอเลยคือมันเป็นกลางคืนครับ แล้วก็จะมีไอ้ลูกโป่ง แล้วก็มีหมวกปาร์ตี้ แล้วก็มีแบบปูพินอยู่นะครับ และที่ผมสังเกตเห็นเลยคือ มีปุ่มกระเป๋าเพิ่มมา แล้วก็ตรง hotbar item ที่สำคัญอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นรูปไอคอนจากเดิมที่เป็นตัวหนังสือครับครับได้เวลาเข้าไปเรียน gameplay ครับ ผมทำการตัดไม้อย่างแรกก่อนเลย แต่มันก็จะมีไอตัวข้อความขึ้นมา ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการคุยอะไรของแอดมินครับเอาเอาไม้เก็บก่อนแต่ปั๊บ มีอะไรแวบๆมาเฮ้ยตอนนี้เหมือนมีหีบตกลงมาจากบนฟ้านะครับ แล้วตอนนี้มีถังน้ำมันสีแดงถังใหญ่ drop มาครับ เก็บเลยครับ แล้วก็ไปเติมกองไฟครับ
เวอร์เหยเวลเวลสามเวลสี่นะ
แล้วจากนั้นผมก็ไปเปิดกล่องแดงต่อครับ
เฮ้ยได้เป็นโล่จราจนไอเขาบอกว่าเกลือสุดในกล่องแดงนะครับ กล่องที่สองครับ
ได้เป็นเลือดไฟฟ้าครับ อันนี้ถือว่าดีเลยครับ ผมไปเอามาตัดต้นไม้ใหญ่ครับ แล้วก็มีเกมเขียวด้วยครับ ต่อมาเป็นกล่องที่สามครับ
ต่อมาครับเป็น อะไร คุณนาย โอเคครับ
นะครับมาเป็นหยิบพิมพ์เขียวแล้วจะมาสร้างไอตัวสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจนะ แล้วก็สร้างไปครับ อ่า มันเป็นตัวปาร์ตี้อัปเดต อ่า เหมือนจะมีเค้กให้เรากินนะ อ่า ไอเค้กก็ดีนะครับ เอาไว้เพิ่มเลือดได้นะครับ ต่อมาครับผมทำการไปล่ากระต่ายเพื่อที่จะเอาเท้ากระต่ายไปแลกเปลี่ยนกับพ่อค้า เอาเป็นถุงอีกเลเวลหนึ่งเพื่อที่ผมจะได้ของได้มากยิ่งขึ้นครับ แล้วผมก็ไปตัดไม้ต่อนะครับ เพื่อจะเอาไม้ไปเข้ากองไฟ
ฮอตบาร์
เพื่อผมก็นึกได้ว่าลืมไปต้องใส่หมวกปาร์ตี้ด้วยอ่าเพื่อฉลองนะครับอ่าแล้วก็นี่ก็มีไฟป่าเอาไว้อาจจะเป็นการเผาครับ
ที่ครับอ่านี่มา
โอเค ถ้าโยนใส่ตัวเราเองหรือเพื่อนร่วมทีมอาจจะไม่โดน damage นะครับ อ๋อ อาจจะเอาไว้โยนใส่พวก monster นะครับ
ตัดมาครับ
ต่อไปผมไปปลูกต้นไม้คืนนะเพื่อที่จะเอาไปตัดไม้ในวันต่อไป
เดี๋ยว เฮ้ย ซุปเฮ้ยศัตรู
ตอนที่ผมสังเกตได้นะ การอัปเดตนี้ คือเขามีการ stack item ครับ เพื่อเป็นการอัปเดตที่ดีครับทำให้ศัตรูเราสามารถเก็บได้เยอะและมันไม่เปลืองพื้นที่ hotbar ครับ หมายความว่ามันจะไม่รกช่อง hotbar ครับ เราไม่ผมพูดก็เอาไม้ไปย่อยแล้วก็เอาไม้ไปเผาตรงกองไฟครับแล้วผมผมก็ไปทำการไปสำรวจ structure ครับเจอน็อตแล้วก็เจอถ่านหินแล้วเปิดหีบมาครับเจอกระสอบดี
ได้เลยครับกระสอบดีถือว่า
ถือว่าเอาไปใส่ของอะไรได้เยอะขึ้นครับถือว่าดีเลยครับไปครับสำรวจต่อไปเจอกอนครับแต่ตอนนี้ผมว่าผมต้องกลับแคมป์นะครับเดี๋ยวโดนกวางไล่ครับเอ้ยแต่ผมมีเศษเหล็ก
มาครับ
drop มาครับเดี๋ยวผมเข้าไปในวันต่อไปครับตอนนี้โดนกวางไล่อยู่เอ๊บอ่าแวะไปเก็บถ่านก่อนนะครับอ่าแล้วก็ผมมาถึงแคมป์ไฟครับปลอดภัยแล้วตอนนี้เหมือนมีการ drop ไม้จากด้านบนครับเดี๋ยวผมว่าเขาเก็บไว้กันนะตอนนี้ผมเอาของที่ผมวิ่งเก็บมาครับเอาไปใส่แคมป์ไฟแล้วก็ไม่ก็เอาไปใส่โต๊ะ craft ครับแล้วถ้าผมไปเก็บท่อนไม้ก่อนครับแล้วจากนั้นผมก็ไปใส่โต๊ะ craft ครับจากนั้นผมไปตัดต้นไม้แล้วเก็บไม้แล้วเก็บต้นกล้าไปปลูกคืนแล้วก็เอาไม้มาใส่โต๊ะ craft ครับไม่ได้มาครบแล้วผมก็ไป craft เตียงครับหลังจากนั้นผมก็ไปตัดต้นไม้ใหญ่ต่อครับโอเคเหมือนมีเลือดไฟฟ้าตกด้วยครับอันนี้เอาไว้สำหรับเพื่อนร่วมทีมเอองั้นเข้าไปเลยครับมาเก็บไม้แล้วก็ต้นกล้าครับเพื่อจะเอาต้นกล้าไปปลูกครับส่วนไม้ผมจะไปใส่โต๊ะ craft ครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เอาไม้ไปอัปเกรดโต๊ะ craft แล้วก็เอาไปซื้อแผนที่ครับไอ้ตั้งแผนที่
เครื่องซักผ้าเศษเหล็ก ชั้นยอดเยี่ยม
หลังจากนั้นผมไปสำรวจ structure แต่เจอหมาป่าแล้วเดินการฆ่าหมาป่าแล้วก็จะหาหนังหมาป่าด้วยครับสำรวจต่อนะครับผมเจอแต่ขุยที่เอาไว้ tame สัตว์ป่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับไปสำรวจไปสำรวจไม่มีแล้วผมว่าจะไปสำรวจ structure ต่อไปแต่มีเหตุปรากฏที่ค่ายก็คือแจกเพชรฟรีครับผมก็เลยไปเก็บเพชรที่แคมป์ไฟก่อนครับ
หนึ่งเพชรหนึ่งเพชรว้าว เดินเก็บเพชรครับ
ผมเก็บเพชรจนเกือบหมดแล้วครับผมก็เอาของที่ผมเก็บมาได้เอาไปใส่โต๊ะ craft แบบของอย่างที่เก็บไม่ได้ของอย่างที่ไม่สามารถใส่โต๊ะ craft ได้เช่นสเต็มก็เอาไปเผาครับเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนะครับมีของมีอาหารปรากฏมาเยอะนะครับแสดงว่าผมไม่ต้องไปหาอาหารนะครับโอเคมีแจ้งเตือน quest ให้ช่วยเด็กครับแต่ผมว่าช่างก่อนครับในระหว่างที่ผมรอช้าผมก็ไปกินอาหารก่อนครับเพื่อให้หลอดอาหารมันเต็มครับเมื่อของครบแล้วครับผมก็ไป craft เตียงเพื่อเร่งตัวคูณวันครับต่อมาผมเป็นการสร้างหน้าปัดดวงอาทิตย์เพื่อที่จะบอกเวลาในเกมครับ ต่อมานะผมเป็นการสร้างชั้นวางของเพื่อที่ผมจะวางตัวอาหารแล้วบอกว่าตอนนี้อาหารมันเยอะเกินครับในระหว่างที่ผมกำลังวางฟักทองนะครับมีกุ้งตกมานะครับผมก็เลยเอากุ้งออกก่อนเพราะว่าตอนชั้นเนี้ยผมจะให้เป็นชั้นที่วางฟักทองโดยเฉพาะครับเจ็ดครับผมก็ไปสำรวจเต็นท์เจอถ่านหินแล้วผมก็ไปสำรวจที่เหมืองนะครับผมก็สำรวจแล้วก็ทำการเปิดกล่องนะครับแล้วก็เปิดกล่องมาได้เป็นขวานดีมาครับแต่ผมมีเลื่อยไฟฟ้าตั้งแต่ต้นอยู่นะครับสรุปผมไปสำรวจเหมืองมาผมได้ถ่านหินมาทั้งหมดสี่ก้อนครับแล้วผมไม่ได้สำรวจบริเวณโรงเก็บของเล็กตรงนี้ครับผมก็ได้เจอพัดลมหักแล้วก็แล้วก็แผ่นโลหะครับเมื่อสำรวจเสร็จแล้วผมกลับมาถึงแคมป์ไฟผมก็เอาเหล็กที่ได้มาเอาไปใส่เอาไปใส่โต๊ะครับจากนั้นผมก็ถ่านไปใส่กองไฟครับอ่าครับในก็ระหว่างนะคือมีถุงยักษ์ตกลงมาครับก็ผมเก็บไปครับเท่ากับว่าผมจะสามารถเก็บ item ในถุงได้ยี่สิบเจ็ด item ครับเมื่อผมได้ถุงขนาดใหญ่สุดในเกมแล้วผมก็ออกเดินทางตามหาของครับไอ้แต่ตอนนี้มีบาเรลน้ำมันมาครับผมรีบเก็บเลยครับเพราะมันเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากครับ ฝ่ายครับผมก็ทำการอยากได้สัตว์เลี้ยงมันก็เอาขุยมาเป่าเพื่อที่จะ tame หมาป่าเป็นสัตว์เลี้ยงผมนะครับแต่ตอนนี้ผมว่ากลับก่อนครับเพราะว่ากลางคืนนะครับแล้วก็คืนนี้มีลัทธิมาบุกด้วยครับในวันนั้นผมก็เอาบาเล่น้ำมันเอาไปโยนใส่กองไฟครับตอนนี้กองไฟ
โอ้โห
up เป็นเลเวลห้าแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการจัดการพวกลัทธิแต่ตอนนี้ว่าเขียวแล้วพวกผมมีคุณนายครับจากนั้นผมก็ทำการไปเก็บของที่
ห้านะครับ
drop จากพวกลัทธินะครับแล้วผมก็เอาร่างของพวกลัทธิไปทำเป็นเชื้อเพลิงครับแล้วผมใช้เวลาเกิดประโยชน์แล้วในการไปตัดไม้
เฮ้ยคลาสไซบอกครับ เลเซอร์
นี่คือไซบอร์กถือว่าเป็นคลาสที่โกงเลยนะครับนะครับหลังจากนั้นผมก็เก็บไม้แล้วก็เอาปลูกต้นไม้คืนด้วยนะครับแล้วก็ทำการเอาไม้ไปใส่กองไฟครับโอเคผมหายสงสัยแล้วทำไมถึงเขาให้ของนี้ไปจังเขาจะให้สู้กับตัวนี้ก็ได้ครับไปครับเดี๋ยวผมเร่งเวลาคลิปเลยครับ สู้กับ monster ตัวนี้นานพอสักพักครับอยู่มันก็หายไปเลยครับโอเคทางสะดวกแล้วเดี๋ยวผมเตรียมของเอาไป tame เจ้าหมาป่าครับเอาล่ะมาถึงแล้วเอาเนื้อให้มันกินครับนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมไปที่แคมป์ไฟผมก่อนครับ
โอ้เพชรเพชรเพชร เพชรเม็ดโต รอบนี้ได้ห้าแล้วรอบนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับเอา ไม่ใช่หรอกครับเดี๋ยวเปรียบเทียบ before after พอ โห แจกเพชรแจกโหดครับ ไปช่างมัน
ช่วงเวลาแจกไปได้หมดไหมครับเดี๋ยวผมจะมาทำเหมือนเดิมครับตัดไม้ครับ ตัดต้นไม้เสร็จครับก็มีต้นกล้า drop มาครับผมก็เอาต้นกล้าไปปลูก หลังจากนั้นผมก็เก็บเอาท่อนไม้ไปครับเพื่อที่จะเอาไปใส่ในโต๊ะ craft ครับเมื่อของครบแล้วนะครับผมทำการอัปเกรดโต๊ะ craft เป็นเลเวลสามแล้วก็ craft เตียงออกมาครับ นะครับเดี๋ยวผมไป tame หมาป่าเป็นสัตว์เลี้ยงต่อครับ โอเคในที่สุดผมก็ tame สำเร็จแล้วครับหลังจากนั้นผมสำรวจต่อเจอไมโครเวฟหักครับแล้วก็เจอกรอนครับแล้วก็อันนี้คือมีค้อนด้วยครับ
โอ้ นี่ครับค้อน
ค้อนเนี่ยมีประโยชน์มากครับก็เอาไว้ในการทุบของแล้วก็วางใหม่ได้ครับโอเคครับตอนนี้ผมกลับมาถึงฐานนะครับแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ผมกำลัง craft อะไรบางอย่างแต่เดี๋ยวก็คือนะครับ กลับเข้าสู่ล็อบบี้ครับ ผมว่าอันนี้น่าจะครบเวลาสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าเขามีเวลาให้เล่นปาร์ตี้อัปเดตอยู่แค่สามสิบนาทีครับนะครับเดี๋ยวผมกลับไปถึงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับและคือถ้าคุณเอ้ยคิดเห็นยังไงกับการสไตล์การตัดต่อประมาณนี้ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับเพื่อที่ผมจะมาปรับปรุงพัฒนาครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ